สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ อยู่กับผมบีม
ค่ะ
ศรัณยูและคุณชาชาสวัสดีนะชา
ค่ะ สวัส มาสวัสดีทำไมคะ
ก็สวัสดีไว้มารยาทคนไทยครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
นะฮะ ครับคุณชาครับ สวยขึ้นนะฮะ ตั้งแต่ใช้ราชีเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะอันนี้
หน้านี่ขาวกว่าเสื้ออีกเพราะเสื้อสีฟ้าไง
เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวผมก็ใช้ไง แฟนผมทำทั้งทีผมไม่ใช้ได้ไงนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็ใครที่ชมรายการของเราอยู่จะรู้นะฮะว่ารายการของเราจะพาไปทำอะไรที่แปลกๆเสมอนะครับ
ค่ะ ใช่
ในสัปดาห์นี้วันนี้วันศุกร์นะฮะแน่นอนว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ทำอะไรบ้าง ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมจะพาไปช่วงสนามเทพนครก็แข่งรถปกตินะฮะมี King of Race Truck นะฮะ
ค่ะ เหมือนเดิม
มีการจัดการแข่งขันตลอดทุกวันเสาร์คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะไปลองความเร็วไม่ใช่บนท้องถนนนะครับ สามารถไปได้ที่สนามเทพนคร จัดโดยเครือ Race Group นะฮะ Race Superbike Race Magazine Race Truck Race Bicycle เยอะไปหมดนะครับ
เยอะมาก เยอะมาก
คุณบิโยทินเป็นคนจัดการ
ค่ะ
ในช่วงของเรานะครับ วันนี้ตามภาษาคนชอบกินนะคุณชา
ค่ะ บ้าเฉย
วันนี้ผมพาไปอู่รถอเมริกันที่บางบอนก่อนนะฮะอี
ๆค่ะ ใช่
ยู Motor นะครับ โดยบริหารโดยคุณโต
ค่ะ
มีทั้งรถอิลลินอยนะฮะ Mustang นะครับ Dodge นะฮะเอ่อ
เยอะ
บี เอ็ม สองพันสอง มินิแบบสุสานรถมินิโบราณแบบออสตินเลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพาไปหนึ่งช่วงนะฮะ พาไปเที่ยวนะครับ จะเห็นรถเก่าๆเยอะ แต่ว่า
หลังจากนั้น
ฝากท้องเนี่ย คุณชาพาไปที่ไหนวันนี้
โชคดีติ่มซำค่ะ
ทำไมต้องไปโชคดีติ่มซำอ่ะ
ถูกและดีมีอยู่จริง
เหรอ
ใช่อร่อยมาก
ต้องสาขาบางบอนด้วยนะ
ใช่ ต้องสาขานั้นเท่านั้น
เพราะร้านของ
เพื่อน
เออ นะคุณผู้ชมฮะจะพาไปดูว่าโปรโมชั่นโชคดีติ่มซำผมพาไปอู่รถอเมริกันละพาไปทานอาหารหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะซึ่งทั้งเป็นคุณเกียรตินะครับและคุณปุ๋ยเนี่ยเป็นคนดูแลใครที่อยู่แถว
ค่ะ ค่ะ ใช่
Max Value บางบอนนะฮะหรือว่าเขตพระรามสองเนี่ย
แวะเข้าไปทานได
แวะไปทานได้เลยเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ชมช่วงรายการเรสโชว์ของเราเต็มที่นะฮะและแน่นอนครับวันนี้ฝากสกู๊ปของคุณชาชาไว้หน่อยนะฮะมีสกู๊ปเอ่อลาชีสกินแคร์นะฮะคุณผู้ชมซูมหน้ามาดูหนังหน้าเราสองคนถอดแว่นถอดแว่น
้ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะไม่ไม่ได้แต่งหน้าไม่มีแป้งเลยก็สามารถขาวใสได้ภายในเจ็ดวัน
ไม่แต่งหน้า เจ็ดวันเลยเหรอ
เจ็ดวันนะไม่ใช่เจ็ดสัปดาห์
เจ็ดวันเลยเหรอ
อ้าวของผมใช้มาสิบกว่าวันหน้าผมดีขึ้นนะ
อืมไหนจับซิเออจริงด้วย
เออตอนแรกเหมือนหนังเท้าแต่ตอนนี้เหมือนหนังมือ
ปกติ ปก <laughs> น่าจะไปทามือบ้างนะคะเนี่ย
มือยกเวทมันต้องด้านอยู่แล้ว
ด้านใช่ไหม อ๋อโอเค
และแน่นอนครับสกู๊ปของร้านพรหมนิมิตนะฮะพี่โต้งพรหมนิมิตนั่นเองเอานะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Race Show เชิญรับชมได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงของรายการ Race Show นะฮะนี่คือสกู๊ปของผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะฮะที่คุณชาชาได้ผลิตขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าลาชีนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ชาทำมาตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Perfect White Booster Powder ก็คือเป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากที่อยู่ในรูปแบบผง
อืม ครับ
จะไม่เหมือนแบบครีมทั่วไปแต่ว่าใช้ง่าย
อ๋อก็คือมันเป็นผงผมสามารถผสมใส่มือแล้วผมใช้กับครีมที่ดูแลหนังหน้าผู้ชายเนี่ยอยู่แล้ว
ค่ะ ได้หมด ใส่น้ำแร่ก็ได้ จะใส่กับเอ่อครีมก็ได้เซรั่มก็ได้คืออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตระกูล
อ๋อ
whitening เหมือนกันค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผงไม่ทำเป็นเซรั่มธรรมดา
เพราะว่าเอ่อมันเสถียรกว่า
ครับ
มันมันเสถียรกว่าในรูปแบบครีม
ในเรื่องของการคงประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการใช้อะไรชัดเจนซึ่งซึ่งทำแล้วอันนี้ก็ถูกเรื่องของอย.เต็มร้อย
ชัดเจนหมด ถูกต้องค่ะ
อันนี้เราขายที่ไหนแล้วก็สนใจสั่งซื้อยังไงครับ
เอ่อสนใจก็ไลน์มาได้ที่ชาชีเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ข้างล่างนะคะแล้วก็เอ่อเบอร์ติดต่อก็จะมีคนคอยรับโทรศัพท์ก็เบอร์ศูนย์แปดศูนย์ห้าหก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 สามหกค่ะ
ครับ นะฮะแล้วแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้คุณผู้ชมก็สามารถนะฮะดูได้ทาง ไลน์นะฮะชาชี
ค่ะ
S H A S H I E
ค่ะหรือว่าจะ
นะฮะหรือโทรไปที่ call center ได้
ก็ได้ค่ะก็คือเบอร์ที่ให้ไปแล้วก็หรือจะตามไปใน ไอ จี ก็ได้ไปดูใน
ครับ
ไอ จี ก็ได้ก็ชื่อว่าลาชี่สกินแคร์
นะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยคุณชานะครับและแน่นอนนะฮะกับรายการ
ค่ะ
Race Show ของเรานะครับก็ลองดูการดูแลตัวเองมีรถสวยแล้วคุณภาพชีวิตดีแล้วเนี่ยนี่คุณผู้ชมเกิดมาชุดเดียว
หน้า หน้าต้องเด้งด้วยนะคะไม่ได้ดู
นะฮะ นะฮะไม่งั้น
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ใช่ครับหน้าสามารถเด้งได้ตลอด
ใช้ลาชี่ค่ะ
นะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะชานะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการแน่นอนกับรายการ Race Show ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในรายการ Race Show ของเราในวันนี้เราอยู่ที่พรหมนิมิตนะฮะสกู๊ปจากร้านพรหมนิมิตครับวันนี้ผมมากับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีเหลืองนะฮะแม่คุณผู้ชมครับเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยยางเสื่อมไม่พอนะฮะล้อมีปัญหาอีกต่างหากนะครับวันนี้ก็เลยจะให้ทางคุณโต้งพรหมนิมิตจัดการให้โดยการซ่อมล้อครับคุณผู้ชมมาใกล้ๆได้เลยนะฮะ จะเห็นนะครับว่าขอบล้อพวกนี้พวกรถแข่งเนี่ยจะมีการถอดยางบ่อยเปลี่ยนยางบ่อยบางทีเด็กใส่ยางถอดยางเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ขอบล้อเป็นรอยและมีปัญหาแบบนี้และหลายคนบอกว่าพวกล้อ เอส เอส อาร์ หรือล้อสีฟอสแบบนี้สีทองไหมเนี่ยซ่อมไม่ได้นะฮะ ซ่อมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ของพรหมนิมิตอยู่แล้วนะครับเขาบอกทุกอย่างซ่อมได้เสียเหมือนเนี้ยบภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับยางใหม่ในวันนี้ด้วยดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในการซ่อมโรยสีแบบที่เขาบอกนะฮะเพียงล้อละแปดร้อยบาทเท่านั้นอ้าวโถราคาดีแบบนี้เดี๋ยววันนี้ไปจัดหนักกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวพบกับคุณโต้งว่าวิธีการทำอย่างไรครับ เอาละครับในที่สุดนะฮะก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับก็เนรมิตล้อนะครับขอบที่มีปัญหาเมื่อกี้ที่เป็นแบบสีทองไหมเนี่ยทำได้ภายในเวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับผมประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
แล้ววันนี้เนี่ยรัดยางใหม่ด้วยโอ้โหรับรองว่าขับขี่สบายใจกว่าเดิมแน่นอนพี่โต้งครับถ้าทำสมมติซ่อมล้อแบบนี้ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ประมาณแปดเก้าร้อยบาทต่อวงฮะ
ต่อวงแปดเก้าร้อยบาท
ครับ
นะฮะก็สามารถทำได้ก็รอเอาเอารถมาเช้าได้เย็น
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
นะฮะก็ดูเนี้ยบคุณผู้ชมดูจากเมื่อกี้ที่เป็นรอยขรุขระอะไรมากมายนะฮะตอนนี้โล่งเลยเห็นไหมดูสิครับเหมือนล้อใหม่กิฟเลย
หายหมด ใช่ครับ
อันนี้คือรวมถ่วงล้อทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับเบ็ดเสร็จเลยครับอันนี้จัดครบเลย
แหม เรียกว่าคุ้มจริงๆนะฮะแล้วก็อยากจะบอกหลายๆคนด้วยที่เอ่อชอบให้ร้านซีซัวถอดยางเนี่ยให้มันระวังด้วยนะฮะเพราะว่างัดขอบทีเป็นรอย
ใช่ก็ต้องมานั่งซ่อมอีกน่าปวดหัวฮะ
เนาะ น่าปวดหัวมากนะฮะพี่ต้องฝากเบอร์ร้านไว้หน่อยครับ
ครับเบอร์เบอร์ร้านนะฮะศูนย์แปดหนึ่งหกห้าหกห้าสามสามสาม ศูนย์สอง สองสองสอง หกสี่สามสามฮะแปดโมงถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ครับผม
นะฮะก็สามารถติดต่อพี่โต้งได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากพี่โต้งครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการเรสของเราครับ